ขอสงค่ะดันดาวิดเดีโอในเขาเดมอนหลุดในปั้นไลน์ไลน์หมายรับอีเมลหน่อยค่ะหมายรับอีเมลในหนึ่งเลนเขาเดี๋ยวไลน์ปันหนึ่งปอกหน่อยค่ะเนาะดันดาวิ่เป็นลองรถเท่ก็เข้าหน่อยค่ะเนาะแต่เดีไลน์มันไหนก็เข้าที่ในเซเว่นในค่ะนะอีเมลหน่อยค่ะเราก็บอออกมาจจอในย่อเนบาร์เท็กปั้นดีห้างเขาในค่ะนะห้างโปรไฟล์เขาในค่ะพอออกมาห้างโปรไฟล์เราก็มัน์เท็กปั้นดีมันในเชียวกูเกอิลเข้าใน่ยค่ะ พอเขามันอ่านได้ยัาไหนจังเขาเดี๋ยวไล่มาหาดีแอนด์เนต์เซกูริตี้น่ยะเนาะปัดมาดังขวาขมืออะไรมาดังขวาเซกูริตี้ตัวไหนฮะพอฮันเซกูริตี้เยาวไหนจ้าเขาเดี๋ยวมีว่าพาสเวิร์ดเดี๋ยเนาะพาสเวิร์ดมันตีเนอพาสเวิร์ดนาดทำไมมันได้ให้เอสใส่ไมลลับอันเก่าเขานะนางเอเขาบอกเดี๋ยวไล่ไมลลับอันเบอร์ไรเขาเดี๋ยวใส่บันไมลลับอันเก่าอันตั้งในค่าที่เนี่ยไมลลับอันเก่าขนะ ข่ากำาในพ่อสามรับอันขาวเยาขมมันเดยให้เคาไล่ไม่รับอันเมื่อนะคะนะ เอคพรเตรียมไมลรับด kind of exactly. ังสองอันเียพอาในเชิงเขาได้ะเตรีมมือนกันนเนาะทั้งเดินทั้งแต่พอใส่เหมือนกันเนี้ยก็มนวัน้ตีตัวลีสสอมเชีงพะสวดนีค่ะขขากำไรไมลรับเพราในลายกว่าแค้มแล็วค่ะเนาะลายแคแล็คข้อาไมลรับข้อขากำไรกำไรมันนี่มีว่าเชีงเอ่อคอนเฟิ์มอยู่รีคอรีอีเมลนีคะเนาะอันนี้มันจะว่าเขาเรือไมรับมาสังสิ่งนั้นน่นแต่เดี๋ยวเอาขึ้นอีเมลนั้น ส่วกับอเมลนจาจเจอเนี่ยเนาะเพราะว่าเจอนกรก็เขาจอะอัปเดตกันเนาะเพราะเจอนกรก็ yes c o n f เพิ่มเปันกันนะเพราะว่าเจอในกรปัน no อัปเดตกันนเนาะมังปอกมันอีเจ้าสไม่ลับกันเนาะมังก็ปลอกเพราสไมับกามันไหนมให้ดังกามันมันเองใช่ไหมล่าค่ะกะแนแล้วแล้วเขาจะหน่อยเนาะ ปันดินแน่ค่ะนะะาองปลายอ๋อนะกําไรมันได้สองข้อดังมาดังอีเมลอันเขาแจมหวาดนดินไะนะรเมื่อไหร่คะ,คะนะอ๋อค่ะพอสมัยรับอีเมาก็แคมป์เด็บมากนะแคมป์เดบหมดแล้วค่ะหลายหลายหมายรับอีเมลมีจำนวนไหน,นคะเนาะเหมือนสองค่ะ